สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ Kaset Part Time จะพามารีวิวบทสรุปผลผลิต ระหว่างมันสำปะหลังสองสายพันธุ์ที่ Kaset Part Time เลือกมาปลูกในแปลงนะครับ พันธุ์แรกก็คือพวงเพชรนะครับ ส่วนพันธุ์ที่ 2 ก็คือระยอง 72 หรือบางพื้นที่ชอบที่จะเรียกว่า 81 นะครับ รับรองว่าพี่น้องติดตามดูคลิปนี้จบแล้วจะสามารถตัดสินใจได้ว่า พันธุ์ไหนที่ควรนำไปปลูกในพื้นที่ของตัวเองครับ เนื่องจาก Kaset Part Time ได้ทดลองปลูกในพื้นที่กว่า 10 ไร่นะครับ แล้วก็นำมาเป็นผลสรุปให้กับพี่น้องในวันนี้นะครับ สำหรับพื้นที่ประมาณ 11 ไร่ครึ่งของ Kaset Part Time ก็จะแบ่งเป็น 3 แปลงใหญ่กับ 1 แปลงเล็กนะครับ สำหรับแปลงแรกนะครับ เป็นแปลงขนาดพื้นที่ 3 ไร่กับ 1 งานนะครับ ที่ในบางคลิป Kaset Part Time อาจจะพูดว่า 3 ไร่กับประมาณงานนิดๆนะครับ พื้นที่ปลูกจริงนะครับ ไม่ถึง 3 ไร่กับ 1 งานนะครับ แต่เพื่อความสะดวกในการคำนวณนะครับ ก็จะขอใช้เป็น 3 ไร่กับ 1 งานครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ลักษณะดินนะครับ ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายซะส่วนมากครับ คือประมาณ 90% นี่ครับ เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ดินร่วนปนทรายแบบนี้เลยครับ ส่วนดินประเภทที่ 2 ในแปลงนี้นะครับ ก็จะเป็นดินเหนียวนะครับ เนื่องจากโซนตรงโน้นนะครับ จะอยู่ติดกับสระนะครับ ก็จะมีดินเหนียวนะครับ ที่ถูกขุดขึ้นมาจากสระครับ Kaset Part Time ก็ปรับเกลี่ยพื้นที่นะครับทำเป็นที่ปลูกมันสำปะหลังครับ ส่วนดินประเภทที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นดินจอมปลวกนะครับ ที่เห็นเป็นก้อนแข็งๆแบบตรงหน้านี้ครับ ก็จะเป็นดินจอมปลวกครับ ก็อยู่กระจัดกระจายไปเป็นจุดๆในพื้นที่นี่ครับ เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ติดป่านะครับ ก็จะมีปลวกเข้ามาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ในอดีต สำหรับดินเหนียวและดินจอมปลวกเนี่ยคิดเป็นประมาณ 10% ของพื้นที่นะครับ สำหรับแปลงนี้ครับ Kaset Part Time เลือกพันธุ์พวงเพชรมาปลูกนะครับ แปลงนี้ปีที่แล้วให้ผลผลิตทั้งหมดนะครับ 20 ตันกับ 665 กิโลนะครับ หรือคิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อไร่ก็อยู่ที่ 6 ตันกับ 358 กิโลครับ ส่วนแปลงต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแปลงขนาดพื้นที่ 3 ไร่กับครึ่งงานนะครับ แปลงนี้ก็จะอยู่ติดกับแปลง 4 ไร่กับ 2 งานนะครับ โดยแบ่งแยกกันที่ท่อเมนที่เดินขึ้นไปตรงโน้นนะครับ สำหรับลักษณะดินของแปลงนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยดินร่วนปนทรายนะครับ ประมาณ 80% ได้นะครับ ส่วนที่เหลือประมาณ 15% นะครับ ก็จะเป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวก็จะมีอยู่โซนตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็โซนตรงกลางทางด้านทิศตะวันตก 2 จุดนะครับ ก็จะประมาณ 15% ครับ ส่วน 5% ที่เหลือก็จะเป็นดินจอมปลวกครับ เนื่องจากแปลงนี้นะครับ ที่ตั้งก็คืออยู่ติดป่า 2 ด้านนะครับ ด้านทิศใต้ก็มีป่าตลอดแนวนะครับ ส่วนด้านทิศตะวันตกก็ติดป่าเหมือนกันครับ ทำให้แปลงนี้นะครับ ได้รับผลกระทบจากแดดทั้งในช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะครับ สำหรับผลกระทบของแดดในช่วงบ่ายก็คือจะกระทบพื้นที่ประมาณ 1 ไร่ครึ่งนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปครับ ก็คือพื้นที่ตรงนี้ก็คือจะไม่มีแดดแล้วครับ พันธุ์ที่ลงปลูกในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ระยอง 72 นะครับ ผลผลิตปีที่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ 17 ตันกับ 160 กิโลครับ เฉลี่ยแล้วตกอยู่ที่ 4 ตันกับ 747 กิโลต่อไร่นะครับ ถ้าเทียบกับแปลงที่แล้ว ก็จะต่ำกว่านิดนึงนะครับ แต่ก็ด้วยปัจจัยแวดล้อมหลายๆอย่างนะครับ ทั้งสภาพดินที่เป็นดินร่วนปนทราย แล้วก็ดินทรายที่เยอะกว่าแปลงเมื่อกี้นะครับ แปลงทั้งสองแปลงนะครับ มีลักษณะการเตรียมดินและการให้ปุ๋ยเหมือนกันทุกอย่างครับ รองพื้นด้วยขี้ไก่แกบประมาณไร่ละ 45 กระสอบครับ และฉีดปูนน้ำอัตราประมาณเกือบ 2 ลิตรต่อไร่นะครับ 12 ไร่นี้ใช้ไป 2 ถังนะครับ ถังละ 10 ลิตรนะครับ แต่พื้นที่บางส่วนของแปลง 3 ไร่กับ 1 งานนะครับ ไม่ได้ฉีดปูน้ำครับ เนื่องจากอุปกรณ์ฉีดชำรุดครับ รีบปลูกก็เลยไม่ได้ฉีดครับ รอไม่ได้ก็ปลูกไปก่อนครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเทียบเคียงโดยตรงไม่ได้นะครับ แต่ก็พอให้เห็นภาพว่าทั้งสองแปลงที่ตั้งอยู่ติดกันครับ ลักษณะดินคล้ายๆกันนะครับ ผลผลิตต่างกันอยู่ที่เกือบ 2 ตันนะครับ ต่างกันอยู่ที่ประมาณ 1 ตันกับ 800 กิโลครับ 1.8 ตันนั่นเองครับ แปลงต่อไปนะครับ เป็นแปลงขนาดพื้นที่ 4 ไร่ 2 งานนะครับ สำหรับที่ตั้งของแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่มีป่าขนาบอยู่ 2 ด้านนะครับ ทั้งด้านทิศตะวันออกและก็ด้านทิศใต้นะครับ สำหรับจุดที่เป็นช่องโหว่ตรงนั้นนะครับ ปีที่แล้วก็ยังคงเป็นป่านะครับ เนื่องจากปีนี้นะครับ เจ้าของที่มีการบุกเบิกพื้นที่ครับ เพื่อจะปลูกมันสำปะหลังเหมือนกัน ก็เลยเอาป่าออกนะครับ สำหรับลักษณะดินโดยรวมของแปลงนี้นะครับ ก็เป็นดินร่วนปนทรายประมาณ 98% ครับ ที่เหลืออีก 2% ก็จะเป็นดินเหนียวผสมดินจอมปลวกนะครับ แปลงนี้พันธุ์ที่ใช้ปลูกก็จะเป็นพันธุ์ระยอง 72 นะครับ ผลผลิตเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ 29 ตันกับ 610 กิโลครับ เฉลี่ยแล้วตกไร่ละ 6 ตันกับ 580 กิโลนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่มีผลผลิตสูงกว่าใครเพื่อนในบรรดา 3 แปลงใหญ่นะครับ เนื่องจากแปลงนี้มีการเตรียมดินที่แตกต่างจาก 2 ปีที่แล้วอยู่พอสมควรครับ กล่าวคือพื้นที่ 2 ไร่กับ 2 งานของแปลงนี้นะครับ มีการปลูกปอเทืองนะครับ ปรับปรุงคุณภาพดิน ก่อนที่จะไถกลบแล้วปลูกมันสำปะหลังนะครับ แต่แปลงนี้นะครับ มีข้อได้เปรียบกว่า 2 แปลงที่เหลืออีกเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากแปลงนี้นะครับ ปลูกวันที่ 22 ถึง 26 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ซึ่งเป็นช่วงปลายฝนพอดีนะครับ ทำให้อัตรางอกของแปลงนี้นะครับ ก็จะดีกว่า 2 แปลงที่แล้วนะครับ ส่วน 2 แปลงที่แล้วนะครับ ปลูกวันที่ 16 กับ 17 ธันวาคม 2567 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีเวลาเติบโตที่น้อยกว่าแปลง 4 ไร่กับ 2 งานนะครับ แต่แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่เก็บเกี่ยวก่อนชาวบ้านเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้ว อายุการเก็บเกี่ยวก็จะพอๆกันครับ เพราะฉะนั้นก็พอจะเป็นข้อมูลสรุปให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้ว่า ถ้าลักษณะดินของท่านคล้ายๆ ดินในแปลงนี้นะครับ พันธุ์ไหนที่เหมาะกับดินของท่าน พันธุ์ไหนที่ท่านควรจะเลือกปลูก ลองเอาข้อมูลนี้ไปประกอบการตัดสินใจดูครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ